ผมว่ามันคือเสียงที่ให้พลังที่เราจะไปสู้กันหลาย ๆ เรื่อง
ยิ่งโตมันเหมือนเรายิ่งเข้าใจมันลึกขึ้น
ศูนย์การเรียนรู้เยาวชนรักถิ่นเกิด กลองสะบัดชัย หมู่บ้านหนองปลามัน วัดสว่างเพชร จังหวัดเชียงใหม่ เสียงกลองที่ดังกึกก้องจากวัดสว่างเพชร จังหวัดเชียงใหม่ วิถีชีวิตที่คนในหมู่บ้านหนองปลามันคุ้นชิน แต่ย้อนกลับไปก่อนที่ครูน้อง ธนวัฒน์ราชวัง จะกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ กลองสะบัดชัย จากคำบอกเล่าของครูน้อง กลองสะบัดชัย คือกลองที่อยู่คู่อาณาจักรล้านนามานานหลายศตวรรษ ใช้ในการให้สัญญาณการเคลื่อนทัพ และเป็นการให้สัญญาณเคลื่อนออกซ้าย ออกขวา ภายหลังเมื่อยุคการรบราฆ่าฟันหมดไป กลองซึ่งถือว่าเป็นของสูงก็ถูกนำมาเก็บไว้ที่วัด เมื่ออยู่ที่วัดหน้าที่ของกลองก็เปลี่ยนไป ประเพณีงานปอยหลวงเป็นงานทำบุญเพื่อเฉลิมฉลองศาสนาสมบัติต่างๆ คนในชุมชนละแวกใกล้เคียง และจากวัดต่างๆ ก็จะมาร่วมงาน ครูน้อง ธนวัฒน์ราชวังในวัย 25 ปี ร่วมกับคนในหมู่บ้านเพื่อเตรียมการต้อนรับมีการระดมทุนหาอุปกรณ์ตี แต่ในการตีกลองต้อนรับสมัยนั้นไม่ได้มีรูปแบบใช้เครื่องดนตรีพื้นๆพอจบงานทุกคนก็แยกย้าย และของที่จัดหามาจะเอาไปทำอะไรต่อ จะเก็บไว้ไหน ก็ต้องเป็นที่วัด และเมื่อมีงานก็จะมารวมตัวกัน เพื่อแสดงต้อนรับ แล้วพอจบก็แยกย้ายทำให้ตอนนั้น ครูน้องเกิดความคิดที่จะใช้วัดเป็นที่ทำกิจกรรมนอกเวลาเรียน จากการตีแบบพื้นๆค่อยๆพัฒนารูปแบบผสมผสานกับทักษะดนตรีไทยที่ได้ตกทอดจากครอบครัว ล้านนา ภาคเหนือตอนบนเป็นท้องถิ่นเดียวที่มีการอนุรักษ์ สืบสานกลองสะบัดชัย เนื่องจากบริเวณภาคเหนือตอนล่าง จะได้รับอิทธิพลด้านเครื่องดนตรีจากทางภาคกลาง ล้านนา หมายถึง ดินแดนที่มีจำนวนที่นา นับล้าน เป็นอาณาจักรที่มีบริเวณตั้งอยู่ใน 8 จังหวัดของภาคเหนือตอนบน ได้แก่ เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน และแม่ฮ่องสอน ลักษณะต่างๆของกลองล้านนา กลองสะบัดชัยเป็นกลองสองหน้ามีคานหามและนาคประดับด้านข้างมีเส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่ 23 ถึง 29 นิ้ว กลองปู่จา กลองใบใหญ่มีลูกตุบอยู่ด้านข้างโดยลักษณะการวางของลูกตุบแตกต่างกันตามพื้นถิ่นและความถนัดของผู้ตีเช่นจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนและลำปางนิยมวางเป็นรูปสามเหลี่ยม จังหวัดพะเยาเชียงรายและแพร่นิยมวางเรียงเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน กลองหลวงมีลักษณะเป็นท่อนยาวมีขอดตรงกลางลำกลองหน้ากลองยาวประมาณ 22 นิ้วที่จังหวัดลำพูนยังคงสืบสานวัฒนธรรมการตีกลองหลวงอยู่กลองแอลหรือกลองตึ่งโนงมีลักษณะเหมือนกลองหลวงแต่เล็กกว่าใช้ในวงตึ่งโนงเพื่อประกอบการฟ้อนเล็บของล้านนา กลองปูเจหรือกลองปัดเจมีลักษณะเหมือนกลองแอลแต่เล็กกว่าใช้ประกอบการแห่หรือการฟ้อนดาบที่แม่ฮ่องสอนจะเรียกว่ากลองก้นยาว กลองซิ่งม่องลักษณะคล้ายกลองปูเจแต่ลำกลองจะสั้นกว่าลักษณะคล้ายกลองของภาคกลาง กลองมองเซิงลักษณะคล้ายกลองของภาคกลางทรงจะสั้นๆดูป้อมใช้ประกอบวงมองเซิง คำว่ามองเซิงมาจากคำว่า มองแปลว่าของและเซิงแปลว่าชุดเป็นการแสดงที่เน้นความไพเราะของเสียงของ กลองตั้งเป็นกลองที่มีทั้งแบบหน้าเดียวและสองหน้าใช้ตีประกอบวงกลองทิ้งบ้อม กลองตลดปดเป็นกลองสองหน้าลักษณะยาวๆไม่ได้ใช้ในการแสดงเฉพาะใช้ประกอบวงตึ่งโนง
ผมว่าเสียงกลองคงเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเหมือนกันที่ดึงเด็กมา การสอนเนี่ยมันก็จะเริ่มจากการตีฆ้องก่อน เราต้องอธิบายเขาอยากตีกลองเนี่ยเธอต้องเป็นของก่อนนะ มันจะได้รู้จังหวะ หลังจากนั้นก็จะไปเริ่มในการเอาฝึกไปเข้าวงกับพี่ๆเขาก่อน ให้เรียนรู้ก่อนกลองสะบัดชัยในวงเนี่ยเขาเริ่มจากอะไร มันเริ่มจากต้องมีการไหว้ครู แล้วก็จะมีการตีกลองและฉาบออกมาเล่น จนครบล่ะ ก็จะเริ่มสอนตั้งแต่ท่าแรกไปจนถึงท่าสุดท้าย
กลองสะบัดชัยเป็นกลองที่มีการใช้ส่วนต่างๆของร่างกายอย่างอิสระแทนไม้กลองเปรียบได้กับศิลปะการต่อสู้เมื่อฝึกฝนจนเชี่ยวชาญมากขึ้นครูน้องก็เริ่มเพิ่มท่าทางต่างๆตีลังกาหมุนตัวกลับตัวและเร่งจังหวะให้เร็วขึ้นตามท่วงท่าเพิ่มความสนุกของการรับชมมากขึ้นและสามารถผสมผสานการแสดงร่วมกับการฟ้อนรำทั้งในจังหวะช้าและจังหวะเร็วกลายเป็นรูปแบบการตีกลองสะบัดชัยที่มีการต่อยอดพัฒนาและถ่ายทอดให้กับเยาวชนและผู้ที่สนใจได้ วงมาตรฐานในการประกวดกลองสะบัดชัยประกอบไปด้วย 1. กลองอย่างน้อย1ใบโดยมีผู้ตี1คนตัวกลองจะมีขาตั้งหรือไม่มีก็ได้หากไม่มีจำเป็นต้องมีผู้หาม2คน 2. ฉาบมีฉาบ2แบบคือฉาบตั้งหรือฉาบใหญ่มีขนาด10และ12นิ้วใช้สำหรับการคุมเสียงผู้เล่นอย่างน้อย1คน ฉาบเล่นหรือฉาบล่อใช้ตีประกอบจังหวะและแสดงลีลามีผู้เล่นอย่างน้อย2คน 3. ฆ้องหรือโหม่งไม่น้อยกว่า5ใบ กลองสะบัดชัยแสดงในงานมงคลเท่านั้นเช่นงานบุญงานเปิดพิธีงานต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง การแสดงในงานอวมงคลถือเป็นข้อห้ามเนื่องจากชื่อของเครื่องดนตรีนี้แปลว่าการมีชัย
เด็กที่มาอยู่ที่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์เป็นไทยใหญ่บางคนมาเกิดในประเทศที่ไม่มีหลักฐานอะไรเลย ผมเองก็พยายามประสานนั่นนั่นนี่นั่นจนวันหนึ่งเด็กเหล่านี้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติเป็นเยาวชนดีเด่นจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยได้สัญชาติไทยได้เป็นคนไทยมีบัตรประชาชนอย่างเงี้ยได้เรียนหนังสือ สิ่งเหล่านี้มันอาจจะไม่มีค่ากับบางคน แต่กับบางกลุ่มผมว่ามันเป็นเครื่องยืนยันว่าเขาอยู่ที่นี่แล้วเขาได้รับการยอมรับพอเขาโตขึ้นเขาก็อยู่ในชุมชนอย่างมีความสุขได้เขาก็เริ่มรักประเทศนี้ คืออย่างศูนย์การเรียนรู้เนี่ยมันมีหลายๆแห่งเขาก็ทำที่บ้านนะไม่ใช่ว่าไม่ดีมันก็มีข้อดีของเขาแต่สิ่งที่ผมเลือกมาทำที่วัดผมมองว่าการทำศูนย์เรียนรู้ที่วัดเนี่ยทำให้ทุกคนในชุมชนเขามามีส่วนร่วมว่าเนี่ยเขาก็คือเจ้าของถ้าวันหนึ่งไม่มีเราเขาก็อาจจะมาทำก็ได้ สิ่งเหล่านี้ผมเลยเชื่อว่ามันไม่น่าจะหายนะถ้าเราทำให้รู้เขารู้สึกว่าเนี่ยคือสมบัติของชุมชน
วิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปส่งผลให้องค์ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นค่อยๆหายไปตามกาลเวลาการปรับตัวผสมผสานเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับยุคสมัยสามารถทำให้องค์ความรู้สืบสานและคงอยู่ต่อไปได้
คือการสร้างศูนย์เรียนรู้เนี่ยทุกคนจะมีความสุขอยู่อย่างคือการได้เป็นผู้ให้คนลูกศิษย์ยิ่งเยอะยิ่งมีความสุขถามว่าเราเหนื่อยไหมเราเหนื่อยนะ ก็สอนอยู่คนเดียวอะแต่เรามีความสุขมากกว่าที่เราเห็นไอ้คน50คนมาเรียนกับเรา ในการที่เราทำศูนย์เรียนรู้สักอย่างผมว่าในเส้นทางที่เราทำมันจะเจออุปสรรคเสมอ ปัญหามันจะเกิดเสมอเลยขอให้คิดอย่างเดียวว่าถ้าเรายังอยู่เรามีหัวใจที่จะให้ใครก็ได้ คนรับมันจะมาเองเดี๋ยวมันก็มาเอง